พี่แอนรู้หรือยังคะว่ารายการ Healthy Fine Day ของเราเนี่ยเขาเพิ่มช่องทางการติดตามแล้วนะ
อ๋อ
ทาง YouTube Channel นั่นเอง
อ๋อใช่ใช่
เพียงแค่พี่ subscribe อ่ะ
อ๋ออ๋อเหรอต้องได้เลยได้เลยสับตะไคร้นะสับตะไคร้
ใช่ ว้าย ไม่ใช่ เขาเรียกว่า subscribe
ฮะ อ๋อ subscribe กดติดตาม
อืม ใช
เพียง่แค่คุณผู้ชมกดติดตามนะครับ ข้อมูลสุขภาพดีๆ จะเสิร์ฟถึงบ้านเลยอ่ะเราชาอยู่ทำไม subscribe เลยนะฮะ
เย่ ค่ะ subscribe เลยค่ะ
กดตรงนี้
ตรงไหน
สวัสดีครับ Healthy Fine Day มาพบคุณผู้ชมอีกแล้วครับ ปกติจะต้องมีอาจารย์ซ่าด้วย อาจารย์ซ่ามาได้แล้ว
มาแล้วมาแล้วค่ะโทษทีค่ะฮู้
อ๋อมา โอ้โหอะไรบ้างเนี่ยมาเยอะแยะเลย
เหนื่อยมากเลย พอดี หนูไปเก็บสมุนไพรมาค่ะ
โอ้โห
นิดนึงนิดนึง
สดๆเลยใช่ไหม
สดสด
พืชผักสมุนไพรเก็บเอง
เก็บเองกับมือเลย
มาอย่างนั้นเลยนะฮะ เอาผักมาเยอะๆแบบนี้วันนี้ทำอาหารอะไรครับ
วันนี้เราทำอาหารไทยไทยโบราณ
นั่นก็คือ
แกงเลียง
แกงเลียงใครๆก็ทำเป็นนะมันก็ผักโยนเข้าไปมันก็ได้แล้วมีเครื่องแกงนิด่นึง
ใช่ มันก็ใช แต่ของเราก็ต้องพิเศษเสมอค่ะ
เป็นอะไรครับ
เราเป็นแกงเลียงมังสวิรัติ
เราจะทำแกงเลียงของเราให้เป็นมังสวิรัติเนี่ยต้องทำไงบ้างครับ
อืม จริงๆง่ายมากเลยนะคะ
นั่นก็คือ
เริ่มต้นเนี่ยเราเปลี่ยนพริกแกงเราก่อน
เพราะในนั้นจะมีกะปิ
ปกติเราใช้กะปิใช่เราก็เปลี่ยนซะ
ครับ
ยังไงเนี่ย basic ก็ยังเหมือนเดิมก็คือเราก็ต้องโขลกรากผักชีใช่ไหมคะพริกไทยหอมแดงกับกระชายใช่ไหมคะ
ครับ กระชายแต่ กะปิจะมีอะไรมาแทนกะปิได้อาจารย์ซ่า
มีเคล็ดลับมังสวิรัติเห็ดย่าง
นั่นก็คือ เห็ดย่างนี่เหรอ
<laughs> เอาเห็ดไปย่างเสร็จแล้วก็เอามาโขลกรวมกันค่ะ
แล้วจะแทนกะปิยังไงฮะ
คือรสชาติอาจจะแตกต่างเล็กน้อยแต่ว่ายังได้ความข้นมีความข้นของเขามาช่วยแล้วก็มีกลิ่นย่างๆหอมๆของเขามาช่วยได้
ครับ อ๋อ อ๋อใช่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 เริ่มเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะเราจุดไฟเราต้มน้ำซุปก่อนอันดับแรกวันนี้เราเป็นมังสวิรัติเพราะฉะนั้นเราก็เป็นซุปผักเป็นสต๊อกผักนะคะ
ครับ ครับ ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะ
จากนั้นบรรดาผักของเราทั้งหลายแหล่ก็จะลงไปและแน่นอนแกงเลียงนี่ขาดไม่ได้เลยต้องมีใบแมงลัก
ใช่อันนี้เป็นไฮไลท์ของเขาเลยนะคะ
เป็น กลิ่นเป็นเอกลักษณ์ที่สุดมีประโยชน์อะไรบ้างครับ
ใบแมงลักเนี่ยส่วนมากจะช่วยเรื่องท้องอืดท้องเฟ้อนะคะจะช่วยเรื่องลำไส้เราค่อนข้างดี
อ๋อ ครับ คล้ายๆกับใบกะเพรา
ใช่ใช่ค่ะ
คุณสมบัติคล้ายกันอย่างอื่นนี่ก็โอ้โหพืชผักเยอะมากเลย
เยอะมาก
มีประโยชน์อะไรบ้างครับผักทั้งหลายแหล่
ถ้าอย่างพวกฟักทองอันนี้เราก็จะทราบอะไรที่เป็นสีเหลืองๆส้มๆเนี่ยก็จะมีวิตามิน
ครับ
A สูงหรือว่าบีตาแคโรทีนใช่ไหมคะช่วยเรื่องสายตา
อืม ใช่
ใช่ อย่างตำลึงอันนี้เราก็พบค่อนข้างบ่อยก็เป็นผักพื้นบ้านที่เราเจอเยอะ
ข้างรั้วมีนะฮะ
ถูกอันนี้ก็มีบำรุงสายตาเหมือนกันแต่ว่าคนเขาบอกว่าช่วยแก้ไขได้ด้วย
แก้ไข้ได้ด้วย
บวบก็เป็นใยอาหารชั้นดีช่วยระบาย
อืม ฮะ
นะคะมีใยอาหารสูง
ครับ
นี่ก็ทานง่ายนะคะ
บรรดาเห็ดเหรอ
เห็ดนี่ยังไงก็เป็นใยอาหารสูง
ครับ
นะคะ
ข้าวโพดอ่อน
ก็เหมือนกันนี้ก็จะทำมีสีเหลืองๆอันนี้ก็จะช่วยบำรุงสายตาเล็กน้อยแต่ว่าเขาก็ให้พลังงานด้วยแล้วก็รสหวานค่อนข้างอร่อย
ครับ นี่สำคัญมาก พอความเป็นมังสวิรัติเราใช้อะไรปรุงรสฮะ
<laughs> ซีอิ๊วขาว
อ๋อ
นะคะยังให้ความเค็มเหมือนกันนะ
ครับ
แต่ว่าอาจจะแค่ไม่ได้มีกลิ่นน้ำปลาที่ชัดเจนแค่นั้นเอง
ใช่แล้ว
นะคะ
พอน้ำเดือดแล้ว
ค่ะ
ใส่อะไรต่อครับ
พริกแกงของเรานั่นเอง
อ๋อ
นะคะ
พริกแกงที่ทำจากเห็ดย่างของเรานะครับ
ค่ะ หอมไหม
หอม
<laughs>
หอมทั้งกระชายทั้งหอมแดงอยู่ในนี้
ใช่เพราะว่ายังไงสมุนไพรที่ยังเป็นสูตรดั้งเดิมของแกงเลียงก็ยังอยู่แล้วนะคะแล้วก็ดัดแปลงเนาะ
อืม ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเน้นสมุนไพรเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้กลิ่นกับรสชาติเนี่ยจะต้องเข้มข้นจัดจ้านตามสไตล์แกงเลียงอยู่ดี
ผมก็สงสัยอยู่ดีว่ากลิ่นจะไปสู้กับปีไม่ได้ รสชาติจะเป็นไง
<laughs> ก็ต้องแลกกันเล็กน้อย
จากนั้น
จากนั้นรอพริกแกงของเราเดือดเล็กน้อยเราก็จะใส่ผักได้เลย
เอาล่ะบรรดาผักที่ควรจะลงไปคือผักที่สุกยาก
อาจจะสุกยากหน่อยซึ่งฟักทองน่าจะเป็นอันดับหนึ่ง
ฟักทองนะฮะ
นี่นะบำรุงสายตาแล้วก็ข้าวโพดอ่อนค่ะ
ตามมาด้วยข้าวโพดอ่อนแน่ๆบวบเป็นลำดับต่อมานะฮะ
ค่ะ
แล้วก็บรรดาเห็ดทั้งหลาย
สังเกตว่าผักเราใส่หลายอย่างมากซึ่งถ้าแกงเลียงที่อร่อยจริงๆเนี่ยเขาจะหวานตามธรรมชาติก็คือหวานจากผัก
ครับ แกงเลียงเนี่ยเหมาะกับคนประเภทไหน ใครที่ควรจะรับประทานแกงเลียงบ้างครับ
จริงๆได้ทุกเพศทุกวัย
ฮะ
นะคะเพราะว่ามันทำมาจากพืชผักบ้านเราซึ่งหาซื้อได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ยังไงเนี่ยมีประโยชน์กับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยใยอาหารสูงก็ทำให้อิ่มนานแต่ให้พลังงานน้อย
ครับ ครับ หรือใครที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายใช่ไหม
ถูก
เพราะผักเยอะแบบนี้
รวมกับน้ำนี่ก็จะดีมากใช่ไหมคะถ้าโบราณเนี่ยเขาก็จะบอกว่าคุณแม่ที่กำลังให้นมบุตรหรือเพิ่งให้นมน้ำนมยังไม่มาเนี่ยอาจจะทานแกงเลียง
ครับ อ๋อ อ๋อเหรอฮะดีดีฮะ
อาจจะช่วยให้ สมุนไพรอะอาจจะช่วยให้ขับน้ำนมได้แล้วก็เขามีน้ำเยอะ
อืม
ก็จะช่วยให้ยิ่งน้ำนมยิ่งมาอะไรประมาณนี้นะคะเพราะงั้นมีประโยชน์กับหลายๆคนเลยทีเดียว
อ๋อฮะ อืม
ค่ะ
งั้นใครที่คิดว่าตัวเองกำลังดูแลน้ำหนักที่มันกำลังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยดีมาก
อืม ดีมากดีจริงๆ
แล้วคุณแม่ด้วยนะฮะแม่ก็จะดี
ค่ะ
ไหนดูซิเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ผักน่าจะใกล้สุกแล้วกลิ่นหอมมาเลย
ฮะ
หอมมากถ้าสุกแล้วเราใส่ซีอิ๊วขาวของเราได้เลยค่ะเพื่อเติมความเค็มเล็กน้อยเนาะ
อ่า อืม อืม
คืออะไร
ไม่แพ้เครื่องแกงที่มีกะปิเลยอ่ะ
เป็นไงคะโอเคป่ะ
มันหอมแล้วก็รสชาติกำลังดีอร่อย
ค่ะถือว่าผ่านเนาะ
เอาล่ะ
ต่อ
ถึงเวลาหรือยัง
ถึงเวลาละต่อไปเราเหลือผักใบเขียวของเราซึ่งเราส่วนมากเราจะใส่สุดท้ายหน่อยเพราะว่าเขาแป๊บเดียวสุกเรากลัวจะเหี่ยว
ครับ ก็คือตำลึงนะฮะ
นะคะ ก็คือตำลึงของเราเองโอเค คนหนึ่งครั้ง แล้วก็ปิดไฟได้ แล้วก็สุดท้ายแน่นอนค่ะใบแมงลักของเรานะคะ
ครับซึ่งใส่สุดท้ายเลย
ใส่สุดท้ายเลยเนาะ
อย่าใส่ไปก่อนนะครับไม่งั้นจะดำเลย
ใช่ไม่งั้นจะอาจจะดูไม่น่าทานและเหี่ยวเกินนะคะ
ใช่ นี่เราใส่จังหวะนี้ซึ่งก็ปิดไฟปิด
ปิดไฟไปแล้วค่ะ
เรียบร้อย เรียบร้อยครับ
ค่ะ
แกงเลียงสมุนไพร
มังสวิรัติ
มังสวิรัติ ท้าชิมเลยครับอาจารย์ซ่ามา
หนูก็อยากชิมค่ะ
เราไปชิมกันว่ารสชาติของแกงเลียงที่ใส่เห็ดย่างเนี่ยจะเป็นไงเอาเลยครับ อืมอืม
ชัดเจนพริกไทยใช่ค่ะ
อืม
ความหวานของผักอ่ะจะได้
ใช่
รสเลย
เพราะเราปรุงแค่
อืม
ซีอิ๊วขาวแล้วก็บรรดาเครื่องปรุง
อร่อย ผักทั้งหลาย
หรืออะไรที่อยู่ในเครื่องแกงของเราเท่านั้นเองไม่เติมน้ำตาลอะไรเราไม่มีเลย
ใช่ค่ะ ไม่มีเลยผงชูรสอะไรก็ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องเลยอันนี้คือจากธรรมชาติล้วนๆ
อืม ค่ะ
ผักสมุนไพรของไทยเรานี่มีประโยชน์มากทำอาหารดีต่อร่างกายแล้วความเป็นสมุนไพรเนี่ยนะไปทำลูกประคบก็ได้ใช่ไหมเวลาเขาไป
สุดยอด อ๋อ นวดสปาใช่ไหมค่ะ
นวดอะไรต่างๆเครื่องสำอางก็ได้
เยอะมาก
แล้วก็เป็นยาด้วย
ถูกค่ะ
มีประโยชน์แบบนี้
อืม
อย่าลืมปลูกเอาไว้หรือว่าก็หามาใช้มารับประทานกันได้เลยนะครับ
ค่ะดีมากเลยค่ะ
ชิมต่อไหมฮะ
เห็ดค่ะ
เห็ดนะฮะ กลับมาชมรายการกันต่อนะครับเราพูดเรื่องสมุนไพรของไทยที่มีอยู่มากมาย
อืม
ทำอาหารก็ได้หลากหลายประโยชน์ก็เยอะแยะ
ไปเรื่อยๆเลยนะสมุนไพรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
<laughs> เอาจริง
มันดีจริงๆอ่ะ
อีกเมนูหนึ่งในวันนี้คืออะไรครับ
เออ ค่ะ ปลาทับทิมนึ่งสมุนไพร
โอ้โห
อันนี้ก็พบบ่อยนะหาทานง่าย
ฮะ แล้วดีมากเลยพอเป็นปลาเอามานึ่งเนี่ยมันก็จะไม่อ้วนใช่ไหม
ใช่ไขมันน้อย นะคะน้ำมันก็น้อย
บวกกับสมุนไพรที่ใส่ลงไป
ดีมีประโยชน์ work
ลงมือทำเลยดีกว่าแน่นอน
ค่ะทำง่ายมากเลยนะคะ
ต้องมีปลาทับทิม
ค่ะ <laughs> ปลาทับทิมเราก็หาซื้อง่ายทั่วไปนะคะแต่อย่างแรกเราหมักก่อน
<laughs> ครับ
หมักอันนี้เราไปล้างทำความสะอาดแล้วก็แล่บางๆ
มาแบบนี้เลยนะฮะใช้เฉพาะเนื้อก้างไม่เอานะฮะ
นะคะ ก้างไม่เอา
หมักด้วยอะไรบ้างครับอาจารย์ซ่า
เป็นเครื่องปรุงทั่วไปนะคะ
ครับก็คือ
ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแล้วก็น้ำมันงาเกลือค่ะ
ใส่ไปเลยนะฮะ
ค่ะได้
และก็ น้ำมันงาฮะ
ป่ะคะ ค่ะ
ซีอิ๊วขาวน้ำมันงาไม่มีน้ำปลานะครับ
ค่ะ
และก็เกลือ
เกลือค่ะ
ครับน้ำมันหอยด้วยไหม
ค่ะ
น้ำมันหอย นี่คือรวมซอสปรุงรสเลยนะ
จริงๆทุกอันที่เราปกติเราใช้กันเลย
ทาให้ทั่วนะฮะ
ทาให้ทั่วเลยแค่นั้นเอง
ให้ได้รับซอสทั้งหมด
ค่ะ แค่นี้กลิ่นก็หอมแล้ว
มากมากหอมมากๆทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง
<laughs> สักครู่หนึ่งใช่
ฝั่งนี้เรามาเตรียมต่อฮะ
ค่ะจากนั้นเราจะทำฐาน
ทำอะไรต่อ ฐาน
ของการวางปลาเพื่อนำไปนึ่ง
เราต้องสร้างฐานขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เขาก็แนะนำมาค่ะเคล็ดลับนะว่าให้วางข่ากับตะไคร้เล็กน้อยที่ฐานนะคะค่ะหั่นแว่น
อ๋อ อ่ะ ข่า หั่นแว่นวางไว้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  เป็นฐาน
ฐานน้อย
แล้วก็อะไรครับ
<laughs> เล็กจริงๆเลยตะไคร้เล็กน้อยค่ะสักครึ่งหนึ่ง
ตะไคร้
ค่ะ
วางไว้ข้างล่างนะฮะ
ค่ะ
รองไว้ก่อนรองไว้ก่อน
รองไว้ก่อนจากนั้นเราก็นำปลาของเราเนี่ยค่ะวางทับได้เลย
ครับ เอาล่ะ
อันนี้ระวังลื่นนิดนึงนะคะ
1ชิ้น ตามมาอีก1ชิ้น เอาละครับพร้อม
ค่ะ
สักนิดดีไหมสักนิดดีไหม
ได้ค่ะไหนๆเราก็ทำแล้วเนาะ
นะเสียดายเสียดายเสียดาย
แล้วก็หมักไปเรื่อย
จากนั้นครับ
จากนั้นจริงเราเอากระเทียมมาทุบก่อน
อ๋อทุบกระเทียมก่อน
นะคะเราทุบกระเทียมปุ๊บแล้วเสร็จแล้วเราจะโปะด้วยสมุนไพรของเรานั่นเอง เนี่ย
ทุบให้ละเอียดนิดนึงนี่ละเอียดไหมอย่างนี้พอไหม
ละเอียดมากเลยค่ะ
เดี๋ยวกระจายทั่วนะ
แล้วก็สมุนไพรอย่างอื่นก็เหมือนกันค่ะเราก็วางให้ทั่วๆเนาะโปะหรือหมักหรือ
กระจายไป
ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแปะ
<laughs> ก็มีตะไคร้กระเทียม
ใบมะกรูดนะคะหั่นฝอย
ใบมะกรูดหั่นฝอยนะฮะ แล้วก็
สุดท้ายคือหอมแดงค่ะหอมแดงซอย
หอมแดง ที่ซอยไว้เช่นกัน โอ้โปะให้ทั่ว ฝั่งนั้นตั้งหม้อนึ่งนะฮะ
ตั้งหม้อนึ่งไว้รอเนาะจะได้เพื่อความรวดเร็ว
พร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
หม้อนึ่งเราพร้อมนะฮะ
ไม่ตกนะโอเค
วางเล ย
นี่ของเราเดือดแล้วเราก็รอนะคะสัก 15-20 นาที
ร้อย ครับ ระหว่างรอทำอะไรดีครับจานซ่า
เราทำน้ำจิ้มราดเขาดีกว่า
อ๋อมีน้ำราดด้วยได้เลยฮะโอ้โหวัตถุดิบมีอะไรบ้างครับมีเครื่องปรุงอะไรบ้างครับ
ใช่แล้ว จริงๆก็พื้นฐานทั่วไปเหมือนกันในการทำน้ำจิ้มนะคะ
ก็คือ
รากผักชี
ฮะ
กระเทียมแล้วก็พริกนะคะนำมาตำให้ละเอียด
ครับ ครับ แล้วมะละกอไปไหนแล้วฮะเห็นมีครกสาก
น่าสิอันนี้ <laughs>
เอา
พี่อยากทานแล้วใช่ไหม
ไม่ทำส้มตำเหรอครับเห็นมีครกสากมาขนาดนี้อ้าว
อยากเหมือนกันเนาะ ไม่วันนี้เราทำน้ำจิ้มของเรา
รากผักชีก่อนเลยแน่นอนพร้อมกับ
ค่ะ กระเทียมนะคะ
กระเทียมนะฮะ เทียมใส่ลงไป
แล้วก็พริก
ตามเลยเนาะ <laughs> ถ้าตำไหวไหมเนี่ย
กลัวกระเด็น
พริก
เผ็ดมาก
แหลกละเอียดพอสมควรแล้ว
ค่ะเราก็ใส่มะนาว
กลิ่นพริกกลิ่นกระเทียมนี่หอมนะ
มาเลยทีเดียว
มะนาวน้ำปลาน้ำตาลนะครับตามสูตร
ค่ะ
และ น้ำตาล
ใช่ เสร็จอันนี้เราก็รอเลย
นี่ก็จะมีทั้งเผ็ดทั้งเค็มทั้ง
หวานเปรี้ยว
หวานเปรี้ยว
ครบค่ะ
และหอมด้วย
เดี๋ยวได้มาเจอกับปลาเรานี่
จากกระเทียม
perfect เลย
ระหว่างรอให้ปลาสุกเราจะได้มาชิมกันแล้วดูว่าหน้าตาจะเป็นไงอาจารย์ซ่าครับสมุนไพรไทยเนี่ยมีหลากหลายมากอันนี้เรารู้เป็นอย่างดีแล้วก็แต่ละอย่างก็จะมีประโยชน์ต่อร่างกายแต่มีข้อควรระวังอะไรไหมหรือใครบุคคลประเภทไหนมีโรคอะไรจะต้องระวังอะไรบ้างครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆแล้วถ้าเรามีโรคประจำตัวนะคะยิ่งถ้าเป็นโรคไตหรือโรคไตเรื้อรังเนี่ย
ครับ อ๋อ
ซะว่าต้องระวังนิดนึงต้องเช็คกับคุณหมอเพราะบางทีเนี่ยสมุนไพรบางตัวอาจจะมีสารบางอย่างเช่นโพแทสเซียมฟอสเฟตหรืออาจจะมีวิตามินเคเยอะซึ่งอาจจะไปส่งผลต่อโรคหรือยาที่เราทานได้
ทำไมฮะ อืม อืม อ๋อฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นทางที่ดีไม่แน่ใจเนี่ยเช็คกับคุณหมอก่อนนะคะยิ่งถ้าทานปริมาณเยอะๆเนี่ยชอบอย่างเงี้ยซะว่าเช็คก่อนก็ดีเพราะว่าอาจจะไปเกี่ยวเนื่องกับยาหรือโรคที่เราเป็นอยู่
ครับ ครับ อืม ฮะ บางทีเราไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เพราะคิดว่าสมุนไพรเป็นอาหารแต่ว่าอาจจะมีผลกับอาการโรคบางอย่าง
ลืม น่าจะได้แล้วนะซะว่า
ตามไหม
ค่ะลองเช็คดูเนาะเนื้อปลาก็คือให้ขุ่นไม่ใสก็ถือว่าสุกนะคะ
เป็นไงครับ
โอ้โหกลิ่น เยี่ยม หอมมากแล้วก็เนื้อปลาเนี่ยค่ะแยกเป็นเกล็ดๆแล้วแล้วก็ไม่ใสแล้วเพราะฉะนั้นน่าจะสุกแล้ว
นอกจากได้กลิ่นหอมสมุนไพรแล้วยังรู้สึกได้อบไอน้ำใบหน้าไปด้วย
<laughs> รูขุมขน
<laughs> เปิด
กระชับทันที
เปิดหรือกระชับเจอความร้อนเปิดนี่
<laughs> มันเปิด
อ่า
เโอเค
ฟังน้ำจิ้มเป็นไงครับจารย์ซ่า
ดูดีมากเลยค่ะสีแล้วก็กลิ่นนี้ใช่เลย
ทีแรกคิดว่าจะราดเลย
กลัวจะเผ็ดไป
งั้นเดี๋ยวแยกไว้ดีกว่านะฮะ
แยกไว้เป็นน้ำจิ้มก็ได้นะคะ
เผื่อใครที่ชอบเป็นเหมือนปลานึ่งสมุนไพรที่มีกลิ่นมีรสของสมุนไพรก็อาจจะรับประทานแบบนี้เลยโดยไม่ต้องมีน้ำจิ้ม
ใช่ค่ะเพราะบางทีมันมีน้ำที่ออกมาจากปลาอยู่แล้วกับน้ำหมักที่เราหมักใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นซอสเขาค่อนข้างเยอะแล้วเพราะฉะนั้นเราอาจจะอันนี้เป็นไว้ข้างๆก็ได้
ครับ ฮะ ครับ เพราะใครอยากชอบมีความเผ็ดรสเด็ดรสจัดหน่อยก็เติมเข้าไปได้
นะคะ เติมได้เลยตามใจชอบค่ะ
เรียบร้อยฮะ ความหอมไม่ปราณีใคร
อันนี้น่าจะการันตีว่าแซ่บมากด้วย
ชื่อ แน่นอนครับเอาเราแบบลองไม่ใส่น้ำจิ้มก่อนนะ
ได้ค่ะ
ชิมเลยครับเชิญครับจารย์ซ่า
ขอบคุณค่ะ
เราคนละฝั่งนะ
คนละฝั่งมีเยอะ
โอ้ยตักสมุนไพรมาด้วย
ขอน้ำหมักนิดนึง
เดี๋ยวผมลองแบบยังไม่มีน้ำจิ้ม
หอมมาก
หอม
ง่ายๆเบาๆอันนี้คลีนๆจริง
ใช่เดี๋ยวนะ
รสชาติเบาๆเลยอะค่ะทานกับข้าวสวยเนี่ย perfect ไขมันต่ำดีกับสุขภาพแน่นอน
ก็มีความเหมือนปลานึ่งแต่มันจะหอมตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมเนี่ย
ปลานึ่ง มากๆชัดเจนเลยอะค่ะ
เข้าไปอีกก็เลยทำให้ คือมันก็เพิ่มรสชาติเพิ่มนะครับเข้าไปอีกนี่ผมจะลองแบบมีน้ำจิ้มนะฮะ
เพิ่มอรรถรสรสชาติค่ะ แน่นอน ค่ะ
จะซ่าลองย่างใส่พริกหน่อยไหม
นิดแซะเอาแต่ น้ำ
นี่อ๋อเลย
<laughs> เอาแต่น้ำ
กระเทียมทั้งพริกเลยมาจัดเต็มเลย
เห็ด เปรี้ยวอ่ะ ตัวความเผ็ดด้วยนะ
เชื่อว่าคนไทยจะชอบแบบมีน้ำจิ้ม
จริงค่ะ
เนาะ
ข้าวสวยๆร้อนๆเนี่ยนะ perfect เลย
ก็เลือกเอาได้2แบบเลยนะครับจะเป็นแบบปลานึ่งหรือว่าจะเป็นปลาที่มีน้ำจิ้มเผ็ดๆบวกกระเทียมเข้าไป
ค่ะ ใช่ ทานได้ทั้งครอบครัวเด็กและผู้ใหญ่
ฮะ นี่แหละครับสมุนไพรไทยมีหลากหลาย มีประโยชน์มากมายนะครับที่เราจะเลือกมาปรุงอาหารแล้วก็คิดเมนูใหม่ๆได้
อืม ค่ะ แน่นอน
ครับ
เยอะเลยทีเดียว
เอาละครับหน้าที่ของเราสองคนในการทำให้คุณผู้ชมสุขภาพดีด้วยอาหารก็จบแล้วนะครับแต่ใครที่อยากรู้ว่าเอ๊ะมีสมุนไพรอะไรอีกที่เราให้เรียนรู้
ค่ะ อืม
เขามีเป็นอุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาติของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
ค่ะ ใหญ่มาก
มีสมุนไพรมากมายเลยจะน่าชมแค่ไหนมีอะไรบ้างไปกันได้เลยครับแต่เราขอลาตรงนี้นะฮะสวัสดีครับ
ค่ะ ดีค่ะ อืม สวัสดีค่ะ
จุดแรกก็คืออาคารหลังที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยที่เราเรียกว่าใบไม้สามใบ เราก็จะมีห้องนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรภูมิปัญญาไทยและวิทยาศาสตร์ ตรงนี้เนี่ยเราจะสะสมพืชสมุนไพรที่เป็นไม้ล้มลุก หรือไม้คลุมดินเล็กๆเอาไว้นะคะ